ช่างวัช รีวิวรถแทรกเตอร์มือสองทำไมไม่ขับ ทำไมไม่ลองเครื่องทำไมไม่ดูไอทำไมไม่ดูหม้อน้ำ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามนะฮะนั่งรับชมในคลิปนี้ช่างวัชจัดให้รถไถมือสองเป็นคลิปของวันพุธที่ 14 เดือนตุลาคม 2568 FC คอมเมนต์มานะฮะผมจัดให้สำหรับ L3608 SP คันนี้ว่า ช่างวัชทำไมไม่ขับ ช่างวัชทำไมไม่เดินเครื่องให้ดูนะครับซึ่งคลิปนี้เราไปดูเต็มๆว่า รถคันนี้จะตอบโจทย์นะฮะในราคาอยู่ที่ 285,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นผมส่งฟรี 300 กิโลเมตร นะฮะตัวนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดต่างๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ช่างวัชจัดให้รถไถมือ 2 ช่องโมโตแท็กเตอร์แล้วก็ในช่อง TikTok ครับ รถมือไถมือ201นะฮะแล้วก็เป็น ช่องของน้องมินบุญญพรนะฮะก็เข้าไปติดตามได้ปะเราไปฟังเสียงเครื่องนะฮะแล้วก็ไปลองขับดูบนท้องถนนมันจะตอบโจทย์ลูกค้าไหมไปฟังกันครับ หักเสียบไม่เลย เห็นไหมครับ รถนะครับรถทุกคันที่ผมรับประกันเครื่องยนต์ให้ถึง 3 เดือนนั้นนะครับ ก็ล้วนเป็นรถที่ผมคัดสรรนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผ่านการคัดสรรนะผ่านการตรวจสอบหลายต่อหลายจุดในส่วนของรถแทรกเตอร์มือ2นะครับ ก็อย่าง L3608 คันนี้นะครับ ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนดูแล้วนะครับว่าเราปรับปรุงในส่วนตรงจุดไหนนะครับ แต่ว่าถามว่าความเดิมตัวเนี้ยนะฮะเดิม 80-90% สบายๆ แล้วก็มีรับประกันพ่วงข้างไปอีกหนึ่งนะฮะก็คือรับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือน ตัวนี้นะครับ 285,000 บาทครับลูกค้าสนใจไหมนะฮะผมส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ บริการหลังการขายของช่างวัชเป็นยังไงนะครับผมนะให้คำปรึกษาลูกค้าได้ตลอดนะฮะลูกค้าใช้รถแทรกเตอร์มือสองที่ซื้อจากร้านผมหรือร้านไหนก็ช่างนะครับ ขอให้เป็นรถแทรกเตอร์มือสองถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาท่านสามารถโทรปรึกษาผมได้นะครับ 062นะฮะ461 7623 082 129 5132 2 เบอร์นี้นะครับ เป็นเบอร์ที่น่าจะเมมเบอร์ไว้นะครับ น่าจะบันทึกไว้นะครับ ก็อาการ 108โทรหาผมได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ3608 SP 285,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้น ส่งฟรี 300 กิโลเมตร รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือน และที่สำคัญเรามีของแถมให้กับลูกค้าภายเซ <laughs> นะครับอ่ะนะฮะผมขออนุญาตนะครับ คันนี้ก็จะไม่พาเดินดูเพราะว่าผมเคยพาเดินดูรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมแค่มาขับมาทดสอบให้ดูแค่นั้นนะครับ ก็ขออนุญาตนะฮะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ